คลิปนี้สนับสนุนโดย The Digital STM ครับ สวัสดีครับ ผมเคยจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับ และ footage ที่ทุกคนได้ดูกันไปตอนต้นคลิปเนี่ย ผมก็ใช้เป็นโดรน DJI Mavic 3 ถ่ายวิดีโอทั้งหมดเลย และตอนที่ผมไปถ่ายวิดีโอโดรนมาเนี่ย ผมก็ใช้เป็นกระเป๋า PGYTECH สำหรับใส่ตัวโดรน DJI Mavic 3 ของผมได้ทั้งเซ็ต โดยกระเป๋าใบนี้นะครับก็จะเป็นเคสที่มีขนาดเล็กกันน้ำได้ แล้วก็สามารถป้องกันการกระแทกได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบ hard case ที่ตัวกระเป๋าก็จะมีหูจับ แล้วก็จะมีสายสะพายให้เราสามารถติดตั้งได้ด้วย ด้านในนะครับเราสามารถใส่อุปกรณ์ทุกชิ้นของตัวโดรน DJI Mavic 3 Combo ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโดรน รีโมท แบตเตอรี่ 2 ก้อน แท่นชาร์จ อะแดปเตอร์ รวมไปถึงสามารถใส่ตัวเซตฟิลเตอร์ของ PolarPro ที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้ได้ด้วย ก็เรียกว่าใช้กระเป๋าเพียงใบเดียวก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวกระเป๋า PGYTECH สำหรับใส่โดรน DJI Mavic 3 ก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อไปทางเพจ PGY Store Thailand หรือว่าเพจ The Digital STM ได้เลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็จะมาแนะนำฟิลเตอร์สำหรับคนที่ใช้โดรน DJI Mavic 3 และ Mavic 3 Cine อยู่ ก็จะเป็นตัวเซตฟิลเตอร์ PolarPro Director Collection ตัวนี้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมอย่างพวกฟิลเตอร์ก็ค่อนข้างจำเป็นกับการถ่ายภาพ แล้วก็การถ่ายวิดีโอมากๆ ปกติแล้วนะครับผมก็จะใช้ฟิลเตอร์ของ PolarPro ติดไว้ที่หน้าเลนส์ทั้งการใช้งานกับกล้อง mirrorless รวมไปถึงการใช้งานกับตัวโดรนรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง DJI Mavic 2 Pro ที่ผมก็เคยทำคลิปแนะนำการถ่ายวิดีโอโดรนให้ได้ลุคที่มีความเป็น cinematic มากขึ้นไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับฟิลเตอร์ของแบรนด์ PolarPro ส่วนตัวผมก็ยกให้เป็นฟิลเตอร์อันดับหนึ่งสำหรับผมเลย ราคาอาจจะแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับคุณภาพของตัวฟิลเตอร์ที่จะมีคุณภาพที่สูงมากๆ ก็สำหรับใครที่กำลังหาฟิลเตอร์ตัวจบเนี่ยส่วนตัวผมก็จะแนะนำเป็นฟิลเตอร์ของแบรนด์ PolarPro แบรนด์นี้เลย และสำหรับฟิลเตอร์ที่ผมใช้ถ่ายวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ PolarPro Director Collection ที่ด้านในนะครับก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกใช้งานถึง 9 แบบด้วยกัน ซึ่งฟิลเตอร์แต่ละตัวก็จะมีความเข้ม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไป ราคาของเซต ND Filter PolarPro Director Collection ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 15,900 บาท แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อตัวฟิลเตอร์เซตใหญ่ๆแบบนี้มาใช้งานทาง PolarPro เขาก็จะมีขายแยกเป็นเซต VND Pack Vivid Collection FX 3 Pack หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์แยกอย่างเช่นตัว VND 2-5 ที่จะมีเอฟเฟกต์ Mist 1:4 ในตัว แล้วก็จะมี VND 2-5 ที่จะมีเอฟเฟกต์เป็น Blue Morphic กับ Gold Morphic ในตัว ตรงนี้นะครับทาง PolarPro เนี่ยเขาก็จะมีออปชันให้เราซื้อตัวฟิลเตอร์แยกต่างหากด้วย แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการใช้ฟิลเตอร์แบบครบเซตเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับสำหรับตัวเคสที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบ hard case ตรงนี้ตัวเคสก็สามารถป้องกันการกระแทกให้กับฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านในได้เป็นอย่างดี ตัวเคสแล้วก็ตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะมีน้ำหนักรวมกันทั้งหมด 307 กรัม รูปแบบแล้วก็ดีไซน์ของตัวฟิลเตอร์จะมีชื่อเรียกว่า Airframe 4.0 ทำจากวัสดุอลูมิเนียม น้ำหนักเบา มีความแข็งแรงทนทาน ที่สำคัญนะครับตัวฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีเกรดคุณภาพที่สูงมากๆ เวลาที่เราใช้งานตัวฟิลเตอร์ของ PolarPro เนี่ยเราจะไม่สามารถซ้อนตัวฟิลเตอร์ได้ เราจะใช้ตัวฟิลเตอร์ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น และที่ด้านข้างของตัวฟิลเตอร์ก็จะมีเขียนบอกชื่อรุ่น และระดับความเข้มของฟิลเตอร์ตัวนั้นๆ ให้เห็นค่อนข้างชัดเจน ด้านในตัวเคสนะครับก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้งานทั้งหมด 9 แบบด้วยกัน ฟิลเตอร์ 3 ตัวแรกนะครับก็จะเป็น ND filter แบบ ND8/PL ND16/PL แล้วก็ ND32/PL ตัว ND filter ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ND filter ที่มีการ fix ค่าความเข้มเอาไว้ แล้วก็จะเป็นแบบ CPL หรือว่า Polarize ในตัว ที่ตัวฟิลเตอร์จะสามารถตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นตามวัตถุ แสงสะท้อนจากน้ำแล้วก็จะช่วยตัดแสงท้องฟ้าให้ดูสดขึ้นด้วย การใช้งานตัว ND filter ที่มี CPL ในตัวเนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายรูป แล้วก็การถ่ายวิดีโอ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ตัว ND filter พร้อมกับการตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นตามวัตถุต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทางนิดหนึ่ง และในเซตนะครับก็จะมีเป็นตัว CPL filter หรือว่าตัว Polarize ที่จะไม่มี ND ในตัวให้เราเลือกใช้งานด้วย ปกติแล้วนะครับส่วนตัวผมก็จะชอบใช้เป็น VND filter ที่เราสามารถปรับความเข้มของฟิลเตอร์ได้ที่ด้านหน้า มากกว่าการใช้ ND filter ที่จะมีการ fix ค่าความเข้มของ ND filter เอาไว้ เพราะว่าผมสามารถปรับความเข้มของตัว ND ได้รวดเร็วกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องถอดเปลี่ยนตัวฟิลเตอร์บ่อยๆด้วย ซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะมีเป็น VND filter ที่เราสามารถปรับความเข้มได้มาให้ 2 แบบ ก็คือตัว VND 2-5 และ VND 6-9 เหตุผลที่เราจำเป็นต้องใช้ ND filter ก็เพราะว่าตัว ND filter เนี่ยจะช่วยลดแสงที่เข้ามายังตัวเลนส์เพื่อให้เราสามารถควบคุม shutter speed ให้วิดีโอของเรามี motion blur หรือว่าในตอนที่เราถ่ายภาพเราก็จะสามารถลาก shutter speed ได้นานมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเราทำการเปรียบเทียบระหว่าง footage ที่มี motion blur กับ footage ที่ไม่มี motion blur วิดีโอที่เราเห็น motion blur เนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนตัวโดรนบินผ่านวัตถุได้อย่าง smooth แล้วก็รวดเร็วมากๆ แล้วก็ในส่วนของฟิลเตอร์ 3 ตัวสุดท้าย ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ให้เอฟเฟกต์ภาพกับวิดีโอของเรา ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Mist Filter 1:4 ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็จะให้เอฟเฟกต์ภาพที่มีความฟุ้ง จะได้ลุคที่มีความเป็น dreamy ในส่วนของ contrast แล้วก็ sharpness จะมีความบางลงค่อนข้างเยอะ และฟิลเตอร์อีก 2 ตัวนะครับก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ Blue Morphic และ Gold Morphic ตัวฟิลเตอร์ก็จะให้เอฟเฟกต์ภาพที่เป็นแสง flare แบบเลนส์ anamorphic แต่ขนาดภาพที่ได้จะไม่ถูก de-squeeze ตรงนี้นะครับเรายังคงได้อัตราส่วนภาพที่เป็นแบบ 16:9 เหมือนเดิม ที่เพิ่มมาก็จะเป็นในส่วนของแสง flare แล้วก็การใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเราปรับค่า F ที่แคบเกินไปอย่าง f11 ตรงนี้เราจะเห็นเส้นที่อยู่หน้าเลนส์ค่อนข้างชัดเจน ก็เลยจะเหมาะกับการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย และควรปรับค่า f-stop ให้กว้างๆเอาไว้ ตัวฟิลเตอร์ที่เป็น Blue Morphic จะได้เอฟเฟกที่เป็นเส้น flare สีน้ำเงิน ภาพที่ได้ก็จะมีลุคที่เป็นแบบ cold tone อมสีฟ้าๆส่วนฟิลเตอร์ Gold Morphic จะให้เอฟเฟกแสง flare เป็นสีเหลืองทอง แล้วก็จะได้ลุคของภาพที่เป็นแบบ warm tone อมสีเหลืองส้มนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของฟิลเตอร์ทั้ง 3 แบบเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งกับเลนส์ tele แล้วก็เลนส์หลักเลย จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อตัว DJI Mavic 3 หรือว่า Mavic 3 Cine ที่เป็นตัว combo มาเนี่ย ในเซตเนี่ยเขาก็จะมีตัว ND filter แถมมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมจะไม่ค่อยชอบใช้ตัว ND ที่เป็นแบบ fix ค่าความเข้มเอาไว้ ผมก็เลยจะชอบใช้เป็น VND แทน ตรงนี้ผมก็จะทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วกว่า โอเคครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวเซตฟิลเตอร์ PolarPro Director Collection ตัวนี้เลย ในคลิปนี้นะครับผมก็รีวิวให้เห็นว่าตัวฟิลเตอร์แต่ละตัวมีหน้าที่อะไร และจะให้เอฟเฟกต์ภาพเป็นแบบไหนบ้างสำหรับใครที่สนใจฟิลเตอร์ของแบรนด์ PolarPro เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องซื้อฟิลเตอร์เซตใหญ่แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราชอบฟิลเตอร์แบบไหน ตรงนี้เราสามารถหาซื้อเป็นแพ็คแยกต่างหากได้เลย ก็ถ้าใครสนใจฟิลเตอร์ตัวนี้ก็สามารถติดต่อไปทางเพจ The Digital STM หรือว่าหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ